ค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้งาน Automatic Pipette นะคะ โดยที่จะแสดงให้เห็นถึงการใช้งานอย่างถูกต้อง รวมไปถึงข้อควรระวังต่างๆ ในการใช้งานของ Auto Pipette ด้วยค่ะ Automatic Pipette เหมาะสำหรับการดูดสารที่มีปริมาตรน้อยกว่า หนึ่ง มิลลิลิตร เนื่องจากสะดวกและแม่นยำกว่าการใช้ปิเปตแก้ว ส่วนต่างๆของ Automatic Pipette ประกอบด้วย ปุ่มปรับปริมาตร ใช้หมุนเพื่อปรับปริมาตร หน้าปัดแสดงปริมาตร บ่งบอกปริมาตรของสารละลายที่ดูดขึ้นมา ตำแหน่งที่ใส่ทิปใช้ในการดูดสารละลาย ปุ่มกดเพื่อดูดและปล่อยสารละลาย โดยมีการกดสองระดับ ระดับที่หนึ่งเพื่อดูดสารละลาย ระดับที่สองเพื่อปล่อยสารละลาย ปุ่มกดเพื่อปล่อยทิปหลังจากการใช้งาน ก่อนการใช้งานปิเปต ผู้ทำการทดลองควรเลือกใช้ปิเปตให้ถูกต้องตามปริมาตรที่ต้องการ สังเกตประเภทของปิเปตจากด้านบนของปิเปต โดยที่ตัวเลขจะบ่งบอกปริมาตรสูงสุดของปิเปตในหน่วยไมโครลิตร จากนั้นเลือกปิเปตที่สามารถดูดสารละลายได้ในช่วงที่ต้องการ ปรับปริมาตรที่ต้องการโดยหมุนที่ปุ่มปรับปริมาตรบนตัว Automatic Pipette แล้วอ่านค่าปริมาตรจากปิเปต โดยตัวเลขบนสุดจะแสดงหลักปริมาตรที่มากที่สุดของปิเปตนั้น แล้วไล่ลำดับลงมา ยกตัวอย่างเช่น การปรับปริมาตรของปิเปตขนาด พี ยี่สิบ โดยที่บนหน้าปัดนั้น ตัวเลขบนสุดแสดงหลักสิบ หลักหน่วย และเลขทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ดังนั้นถ้าต้องการปริมาตร สิบเก้าจุดห้า ไมโครลิตร จะต้องหมุนปุ่มปรับปริมาตรให้ได้ตัวเลข หนึ่งเก้าห้า ในขณะที่ปิเปตขนาด พี หนึ่งพัน ตัวเลขบนสุดจะแสดงหลักพัน ตามด้วยหลักร้อยและหลักสิบ หากต้องการปริมาตร เก้าร้อยห้าสิบ ไมโครลิตร จะต้องหมุนปุ่มปรับปริมาตรให้ได้ตัวเลขบนหน้าปัด ศูนย์ เก้า ห้า มาดูวิธีการใช้งาน Automatic Pipette ต่อไปค่ะ เมื่อเลือกและปรับปริมาตรปิเปตเรียบร้อยแล้ว เสียบปลายปิเปตเข้ากับทิปที่มีขนาดเหมาะสม กดปุ่มที่หัวปิเปตด้วยนิ้วหัวแม่มือจนถึงระดับที่หนึ่ง จุ่มปลายทิปประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรใต้ผิวของเหลว ดูดของเหลวโดยค่อยๆปล่อยนิ้วมือช้าๆ เพื่อป้องกันการเกิดฟองอากาศ ปล่อยของเหลวใส่ภาชนะรองรับ โดยแตะปลายทิปกับข้างภาชนะ แล้วกดปุ่มจนถึงระดับที่สอง เพื่อปล่อยของเหลวหยดสุดท้ายออกจากทิป ใช้นิ้วหัวแม่มือกดปุ่มถอดทิปเพื่อปลดทิปออกจากปลายปิเปต ปิเปตที่มีของเหลวอยู่ในทิปควรถือในแนวดิ่ง ไม่ควรวางปิเปตในแนวราบ ควรใส่ทิปที่ปลายปิเปตทุกครั้งที่มีการจุ่มปิเปตในของเหลว ห้ามจุ่มปิเปตในของเหลวในขณะที่ไม่ได้ใส่ทิป ควรปรับปริมาตรของปิเปตให้อยู่ในช่วงปริมาตรสูงสุดของปิเปต ห้ามปรับปิเปตเกินจากปริมาตรนั้น เพราะอาจจะทำให้สปริงหลุดและอุปกรณ์ในตัวปิเปตเสียหาย ใส่ทิปเข้ากับปิเปตเบาๆ โดยการบิดข้อมือ ห้ามกระแทกปิเปตเข้ากับทิปแบบรุนแรง ในการดูดของเหลวให้กดปุ่มระดับที่หนึ่ง ห้ามกดถึงระดับสอง เพราะปริมาตรที่ได้จะไม่ถูกต้อง จุ่มปลายทิปใต้ผิวของเหลวด้วยความลึกสม่ำเสมอ และรอ หนึ่งถึงห้า วินาที ค่อยๆปล่อยปุ่มกดช้าๆในขณะดูดของเหลว เพื่อป้องกันการเกิดฟองอากาศ หากปล่อยปุ่มกดเร็วเกินไปจะทำให้เกิดฟองอากาศ ค่ะ และนี่ก็คือการใช้งาน Automatic Pipette นะคะ นิสิตควรจะไปปรับใช้ให้ถูกต้องในการทดลองเพื่อให้ได้ปริมาตรที่ถูกต้องและแม่นยำค่ะ